อยากจะแปลคอมเมนต์จากไทยเป็นอังกฤษอะแต่ว่ามันมีตั้งร้อยกว่าคอมเมนต์ยังจะแปลให้หมดได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
อ๋อ อยากจะแปลภาษาจากไทยเป็นอังกฤษเหรอ ลองใช้ฟังก์ชัน translate สิ
Translate คืออะไรอะ
คือฟังก์ชันใหม่ Excel ในการแปลงภาษาได้ เช่น หนูมีภาษาไทยในเซลล์ บี สอง ต้องการแปลงเป็นอังกฤษในเซลล์ ซี สอง ก็ใช้ฟังก์ชัน translate ปุ๊บ เลือกเซลล์ บี สอง ปิดวงเล็บ enter เสร็จแล้ว
ว้าว แต่ว่าได้แค่อันเดียวอะ
เราก็แค่ดับเบิลคลิกเพื่อ copy แบบนี้ อ่า
แต่ว่าสามารถแปลจากอังกฤษเป็นไทยได้เปล่า
ได้แน่นอน ก็เช่นข้อมูลมีเป็นอังกฤษแบบนี้ก่อน ต้องการแปลงเป็นไทยก็ใช้ฟังก์ชัน translate เลือกเซลล์ บี สอง คอมมาต่อมาคือ source language ต้นทางเป็นอังกฤษก็เลือกเป็นอังกฤษได้เลย คอมมาต่อมาคือ target language ต้องการเป็นไทยก็เลือกเป็นไทยหรือว่าพิมพ์เป็น th แบบนี้ปิดวงเล็บ แล้วก็ดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อย
นี่แหละความเจ๋งของฟังก์ชัน
translate.
Translate.